สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่หนองแคบ้านหนองแค ตำบลหนองแคอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เมื่อวันก่อนนี่ผมมาน้ำยังบ่ทันได้ขึ้นมาถึงนี่นะครับพี่น้องมื้อนี้มาแล้วคันน้ำวันก่อนที่ผมมานะครับพูนอยู่หม่องพุ่นครับน้ำ มื้อนี้วันที่9ตุลาคมนะครับ9ตุลาคม 2568นะครับน้ำมาแล้วครับพี่น้องครับ บริเวณของหนองแคนะครับ น้ำท่วม น้ำเอ่อล้นจากแม่น้ำมูลนะครับขึ้นมา ล้นหนองแคแล้วครับนี่คือบริเวณของหนองแคนะครับหม่องนี้ นี่ครับ เมื่อวันก่อนตอนผมมา ถ่ายคลิปที่เพิ่นไปหาหนูหาปลากันนะครับอยู่หม่องพูนแหละครับหม่องคนพายเรือนะครับน้ำน่ะอยู่ตรงโน้นนะครับเมื่อวันก่อน มาวันนี้ครับ ห่างกันแค่2วันนะครับวันนี้นี่วันที่9ตุลาคม 2568น้ำล้นขึ้นมาประมาณ50เมตรแล้วครับพี่น้องเลยจากที่เดิมจุดเดิมนะครับ จุดเดิมตรงที่คนพายเรือเดี๋ยวผมเดินไปได้นะครับวันนั้นเดินไปถึงตรงโน้นเลยนะครับวันนี้ เดินไปไม่ได้แล้วนะครับน้ำขึ้นนะครับน้ำท่วมถนนแล้วโอ้มีหดกุ้งตัวนี้พี่น้องนั่นกุ้ง โอ้กุ้งแล่นอยู่นั่นเฮ้ยกุ้งเยอะนี่พี่น้อง โอ้พวกปลานี่ครับกุ้งแล่นเต็มอยู่ครับนั่นเห็นเป็นกุ้งเต็มเลยนะครับพี่น้องนี่ครับกุ้ง นั่นครับกุ้งแล่นอยู่นั่นครับ นี่ก็กุ้งครับที่ลอยอยู่นี่ครับนี่ โอ้ไปหาปลาบ่ครับ ไปวานแหบ่ ได้บ่ วานใกล้ๆนี่บ่ บ่ได้เลยบ่ ได้น้อยๆบ่ โอ้กุ้งคือหลายแต่ครับนี่เต็มเลยนี่ ว่าสิสอนพาบ่ เอาเพิ่นว่าเพิ่นสิหาปลาสอนพาครับพี่น้องครับมองนี้ก็ท่วมแล้วครับนี่มอง กระท่อมชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับท่วมแล้วอู้ปลาหลายครับพี่น้อง พวกปลาน้อยๆปลากุ้งพวกกุ้งนี่หลายแห้งครับพี่น้องครับ นี่ครับน้ำก็เริ่มท่วมถนนขึ้นมาแล้วก็ไหลไปแล้วนะครับ พูนครับ ท่วมหลายแห้งครับพี่น้อง บริเวณนี้เป็นจุดอยู่ริมถนน2083นะครับอยู่บ้านหนองแคตำบลหนองแคอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับพุ่นละรถแล่นอยู่พุ่นก็ ถนนเส้น2083นะครับแล้วก็ที่เห็นหลังคาก็คือวัดหนองแคนะครับ วัดหนองแคตำบลหนองแคอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็เป็นบริเวณของหนองน้ำหนองแคนะครับพี่น้องครับน้ำท่วมแล้วเด้อครับมื้อนี้บริเวณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ